วันนี้นะครับวันนี้เรามา ออกกำลังกายนะครับเสริมสร้าง สมรรถภาพร่างกายครับ
อ๋อวันนี้ได้ไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของวัดบ้านเวียงเกือนานะครับ ได้รู้ถึง อดีตของวัดและวัฒนธรรมของบ้าน วัดเวียงกือนาต่างๆของอดีตจนถึงปัจจุบัน
พอเห็นแล้วเรารู้สึกไงบ้างครับ
โอ้โหตื่นตาตื่นใจมากเลยครับ และได้รู้ถึงวัฒนธรรมของเขาด้วย
พอดูเสร็จแล้วอยากดูแลรักษาเลย
โอ้โหอยากดูแลมากเลยครับอยาก เข้าไปทำความสะอาดดูแลรักษาจะได้รักษาวัฒนธรรมให้อยู่กับพวกเรา นานๆไปจนถึง ลูกหลานนะครับ ช่วงโควิดนี้นะครับถ้าออกไปด้านนอกหรือไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆที่ข้างนอกนะครับ ให้ อยู่ห่างจาก คนรอบข้างอย่างน้อยสองเมตรล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์สะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปิดแมสให้เรียบร้อยครับผม
สวัสดีครับ ผมอสกรสมมิตร ดิเรกศรี เป็นอกสลสังกัด อำเภอเวียงชัยอสกรนี่มีบทบาทช่วยเหลือ พัฒนา ชุมชน กับหน่วยงานของรัฐ กรณี หน่วยงานของรัฐ จะพัฒนาชุมชนจะนี่เขาต้องไปช่วยไปประชาสัมพันธ์อย่างให้เปิ้นเข้าใจว่าจะทำเป็นอย่างประโยชน์ให้ชุมชนเขาให้เปิ้นได้รับรู้ แล้วก็ขอความช่วยเหลือจาก พ่อแม่พี่น้องในชุมชน มาช่วยสนับสนุนในด้านที่เขาจะเอื้อเปิ้นได้
เขาจัดอสกรกันครับ
ครับในฐานะพ่อก็เป็นอส กรรุ่นแรกนะครับเนาะก็อยากจะเชิญชวน ลูกๆหลานๆมาช่วยพัฒนา ร่วมกับหน่วยงานของรัฐ เพื่อชุมชนของเราจะได้อยู่ดีมีสุข ในอนาคตต่อไปครับ
พี่เป็นอะไรมาครับตอนนี้ครับ วันนี้พวกผมจะมาช่วยกันอะไรก็ว่าไปเนาะเอาแบบจริงใจอ่ะ ครับ เราอยากจะช่วยคนเราจะพูดยังไงก็เอาเลย
มันเปิดมาแปลงนะครับ
มัน ถ้า มันโดนฝนโดนลมมันมันผุอ่ะ ไม่มันผุออกหมดอ่ะมันปวกมันอันนี้ขึ้นกินอ่ะ ปีก็อยู่ตังบนปีห้องปีมันก็อยู่มาได้เนาะ นอนก็นอนมาได้ปีก็เลยมาอยู่ ล่างมาอยู่บ้านล่างมันก็เป็น ปืนอันนั้นน่ะน้องปืนดินน่ะ
อืม
นั่นน่ะ ปีก็เลยขอปืนมาเนี่ย
เพิ่นก็มาแปลงมาปลูกมันนะครับเนาะ
เจ้าตังบนปืนกระปูให้หมดมันอย่างปืนกระปูให้หมดใส่ไฟใส่มันอย่างปืนก็ใส่ให้หมดน่ะ อยู่เนี่ยบ้านเกิดปีก็อยู่เนี่ย ปีแต่ก่อนปีเป็นละอ่อน อยู่แถวเนี้ยรับจ้างทั่วไปมันอย่างปีก็โจยหมด พออันเป็นสาวมาปีอัน เปิดตัวไปอันยาการตีอัน นครปฐม จนอันนี่มา ไงมา แรกปีก็มีไอ้บ่าวเห็นคน ลำบากมาด้วยกันกำนี่กับ ไอ้บ่าวก็ไปในหมู่หู้บ่หันปีกมา บ่หันมาติดต่อกันกับบ่ได้ ถึงวันนี้ปีมาป่วยกับโรค กระดูกพรุนเนี่ย ปีบอกว่าปีจะอยู่ได้นานก็อีนี่ โอ้ ดีใจขนาด ขอบคุณจัดหนักจัดหนัก ขอบคุณจัดหนักที่มันเนี่ยเออกับอันคน เจคนเนี่ยอย่างบ่ได้นี่อย่างไปไหนก็ไป บ่ได้ ขอบคุณจัดหนักขอบคุณทุกคนจัดหนักกับน้ำใจ เออกับ สองแม่ลูกนี่ ขอบคุณเจ้า